สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องจ้ากลับมาแล้วมาจากงานบาซ่างานมีคราวของลูกสาวนะคะ กับแม่ ก็ล่าสุดค่ะทางเพจแม่ยายนิกกี้ก็บอกว่า ไอ้ รู้แล้วว่าหมอลำวงไหนฟอกขาว ฟอกเทาเป็นข่าวหรืออะไรใด ๆอ่ะเนาะ อืมที่จริงข่าวนี้มันก็มีมาสักพักแล้วแหละ แต่บ่ได้มีไผมาฟันธงว่าเป็นวงใดหนุนนั่นนี่มันก็เป็นธรรมดาของคนรวยน่ะเนาะพี่น้องเนาะคุมื้อแฮงเว้านำยาก การหากินรวยบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำเนาะอืมก็ว่ากันไป แต่ว่าใด ๆ เรื่องนี้ ข่อยก็ได้ยินข่าวมาก่อนที่เขาเจ้าสิเว้าเรื่องนี้กันนั่นล่ะพี่น้องจ๋าได้ยินข่าวหย่อนหยังเลยย่ามันคือรู้ดีแท้มึงนั่งอยู่เมืองนอกเว้าพื้นคนแวแวอยู่หั่นมึงคือสิไปรู้กับเขาดีคักแท้บ่ได้รู้ดีขนาดนั้นพี่น้อง ตอนนั้นก็แค่ได้ยินมา ตอนนั้นก็แค่ได้ยินมาประเด็นคือ มันมีอยู่ว่าข่อยก็คุยกับ คนคนหนึ่งนี่ล่ะ อืม ผู้ใดก็อย่าไปสอข่อยเถอะอย่าไปสออย่าไปถามข่อยเถอะอืม ก็ด้วยเฮาเป็นคนสารแหน่เบิกเมืองหมอลำนำในเมื่อหมอลำเปิดฤดูกาลขึ้นมาบุ่มบั่มบุ่มบั่มเฮาประกาศคิวงานอิหยังก็ว่ากันไปเนาะก็เลยข่อยก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ อันปีนี้มีวงกะใดเป็นตาอันคือแน่นอนนู่นนั่นนี่จังซี่แม่นบ่พี่น้อง อืมก็คุยกันกับน้องนะคะ คุยกันว่าเออ อันวงหมอลำก็หลายคักเนาะปีนี้วงใหม่วงเก่าอิหยังก็ว่ากันฟาดฟันกันเดือดบักคักเนาะเออแล้วก็ว่าเออ ปีนี้วงหน้าจับตาก็มีวงนั่นวงนี้ ฉันก็เลยถามไปตามประสาเสือกซื่อๆนั่นล่ะจ้ะว่า เอ้า วงนี่ เพิ่นคือสิเฮ็ดอีกเพิ่นเคยไปเฮ็ดวงนั่นล่ะก็บ่อันนั้นก็บ่อันนี้ เอ้า เพิ่นบ่มีงานเพิ่นไอ้คิวงานเพิ่นคือจังบ่อันนี้ เอ้าอุ๊ย อะไรเนี่ยจะใบ้ไหมไม่ใบ้ไม่ใบ้ไม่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 ก็พูดถึงเนาะมันไม่ได้มีงานเยอะทุกวงอะเนาะเออก็พูดถึงต่างๆเลยย่ามึงสิมาเว้าอึกอึกอักอักบ่ได้เด้มึงสิเว้าข่าวเว้าพื้นเขาเอาก็รอเขาเปิดก่อนตัวสิมาเปิดอย่างเขาบ่มีหลักฐานเนาะเขาก็เว้าไปถึงความเป็นจริงเนาะการสันนิษฐานเหมือนกับเขาเห็นคนโอ้ยอีย่ายนี่ถือกระเป๋าหลุยว่าสั่นซื้อซันแนลว่าสั่นมึงทำมาหากินหยังแม่นบ่ล่ะเออเขาก็ถามไปถามภาษาเสือกซื่อๆอืม อันว่าเพิ่นมีอีหยังกันนู่นนั่นนี่เพิ่นเป็นจังไดกันคืออันเป็นจังซั่นเป็นซี่ข้อยก็เว้าเกินไปตามภาษาข่อยล่ะคือบ่ได้มีเจตนาแอบแฝงโอ๊ยตายแล้วอัน บ่ได้มีเจตนาแอบแฝงเนาะอ๋อมันก็เป็นเรื่องมาซี่ซี่ซี่เอ้าเพิ่นคืออยู่อันเพิ่นคืออันนี้ได้ คืออันบ่อันนี้ปานใด อันนางก็เลยว่า เขาว่าฟอกตัวว่าซั่น ตี้โอ้อาจมีความเป็นไปได้เนาะเฮาก็เว้าไปทางอื่นเนาะเฮาบ่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นเพราะเฮาบ่ได้มีหลักฐานบ่ได้มีหยังเนาะแล้วมันก็บ่แม่นหน้าที่ของเฮาแม่นบ่พี่น้องจ๋าเออแล้วแต่เพิ่นแต่เฮาก็ถามไปตามประสาสงสัยซื่อๆแม่นบ่อย่าเว้าอึกอักเด้อเลยอย่าเอาข่อยบ่มีหลักฐานเนาะรอผู้มันมีหลักฐานมาเปิดข่อยก็ได้ข่าวว่าแม่ใหญ่ลิกี้สิเปิดอยู่ตัวถ้าฟังตัวติดตามเราไว้ตัวเนาะอืมหั่นล่ะพี่น้อง อันประชาชนก็มีสิทธิ์สงสัยเนาะคือกันกับอันภาษีอยู่นี่สงสัยว่าอ้าวเอียนนี่ งานมึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดสร้างเวียกทำงานอีหยังคือถือกระเป๋ากิ๊บเก๋คือใช้ชีวิตอันไฮโซบักคักแท้ ผัวรวยบ่ผัวทำงานหยังเงินเดือนเท่าใดจังซั่นจังซี่ เขาก็สิสืบสิถามได้พี่น้องอยู่ต่างประเทศนี่เพราะว่ากฎหมายป้องกันการฟอกเงินมันก็อันนี้เนาะไว้เหลืองซะเนาะคำนี้เหลืองมันวะอ่าบ่รู้แหละนั่นล่ะพี่น้องเฮาก็ถามไปตามภาษาเฮาความซื่อเนาะเฮาความซื่อเออ ถามว่าพอเอ๊ะอักษรย่อได้ไหมเลยาไม่เอาดีกว่า มาบอกให้หมู่เจ้าสงสัยเล่นคอมเมนต์ด่าข่อยเล่นนี่ล่ะอืมถามว่ารู้จริงไหมก็บ่ถึงขั้นว่าจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแนวทางในการคอมเมนต์คือไปนำกันกับข่อยน่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เออแม่นบ่ล่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละก็รอเพราะยุคสมัยนี้มันบ่ได้อีหยังโดนนานมากมายหรอกพี่น้องเขาเจ้าสืบคราวเดียวหั่นล่ะถ้าเขาเจ้าสิเฮ็ดถ้าเขาเจ้าสิสืบน่ะเนาะอืมเฮาก็เป็นประชาชนตาดำๆข่าวหยังออกมาเฮาก็เว้าไปตามประสาเนาะก็อีป้าข้างบ้านเนาะเราน่ะ ก็ไปนั่งสมาคมกาแฟเนาะสภากาแฟยามมื้อเช้าใช่ไหมก็ภาษาเว้าพื้นกันไปตามภาษาใช่ไหมโอ้แต่ว่า
You see plant.
เอ่อเอ่อ over there อือฮึอันเฮาก็ภาษาอีป้าข้างบ้านเนาะไปกินรังกาแฟสภากาแฟตลาดเช้าก็ได้ยินเขาเว้ากันมา อืม ไปหาอ่านคอมเมนต์เบิ่งเอาตัว แม่นบ่ล่ะเออถามว่ามันมีจริงไหมโอ้อันครอบครัวก็บ่ได้มาร่ำอันจากร่ำรวยปานนั้นเนาะคือสิโอ้งานการก็คือจั่งบ่ได้ปังคือสิคัก มันก็น่าสงสัยอยู่เดะแม่นบ่มันจุดชนวนของคนสงสัยเนาะอือนั่นล่ะพี่น้องจ๋าไปไปลงไปหาอ่านคอมเมนต์ข้อยก็สิไปเสือกคอมเมนต์เขาเจ้าคือกันจ้า สวัสดีค่ะ อย่าฟ้าวหายเด้อมาเจอกันใหม่ รอรอรอ